ตอนนี้ฝน กำลังตก
เราเราเรายังยางตากฝนอยู่
ฝนกำลังตกอยู่ที่ป่าปริวาสวัดป่าวิเวกธรรมอืม วัดป่าวิเวก
ดีจ๋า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 
เนี่ยดี หลวงพี่เอ็นกำลังดีดดิ้น กำลังดีดดิ้นทะเยอทะยานหลวงพี่เอ็น ทะเยอทะยานอยากไปอินเดีย
ดีจ๋าดีจ๋า
ขณะนี้ฝนกำลังตกปูยุทธ ปูยุทธ อาบน้ำฝน ปูยุทธกำลังเดิน สำรวจดูความเรียบร้อย นะ
นางอาบน้ำฝนอยู่คนเดียว นางอาบน้ำฝนอยู่คนเดียว
ตอนนี้ปู่กำลังพรมน้ำมนต์ลงมาให้ ตอนนี้ปู่กำลังพรมน้ำมนต์ลงมาให้
อาบน้ำกัน
มาดูนาคตัวนี้สงน้ำ มาดูนาคเล่นน้ำ มันบกล้าแมบมันบกล้าแมบดอก มาดูนาคตัวนี้กำลังเล่นน้ำอย่าเมือนเด้ออย่าเมือนเด้อ นาคเล่นน้ำนาคเล่นน้ำ
อยากได้ไหมเสียหรอก
บรรยากาศฝน กำลัง ตกนะ ปู่กำลังพรมน้ำมนต์ลงมาให้นะ เพราะว่า วันที่สิบสี่ ภาคบ่ายก็จะมีการพุทธาภิเษกนะ วัดแตกอีกแล้ว วัดแตกอีกแล้วก็จะมีหลวงปู่เจ หลวงปู่ศิลา หลวงปู่เวิร์น หลวงปู่ตุมนะที่ขณะนี้นะที่ทราบข่าวนะ เนี่ย ที่ทราบข่าวนะ ก็จะมีการพุทธาภิเษก เหรียญนะ หลวงปู่เจออกเหรียญอีกแล้วนะ วัดแตกอีกแล้ววันที่สิบสี่ภาคบ่ายนะสิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะ อันนี้หลวงพี่ก็หลบฝนนะ หลบฝนอยู่ ที่ ศาลาปู่นะ ศาลาปู่ ศาลาปู่
ฮะ ผมรับเต็มเต็มเลย เต็มเลยล้างพอแล้ว ว่างกับดักดอกเลยเจ้า มาเลย
อ้ายบอกว่าให้เอาผ้าเต็นท์ห้องทั้งไตไปก่อน มันมันซึมเข้าไปในในเต็นท์บ่ทั้งไตนั่น น้ำมันซึมเข้าได้บ่ในเต็นท์น่ะ
ตามช่องเหนือ
บ่เป็นหยังเอาออกมาซักคือเก่าซักได้คือเก่า ซักคราวเดียวก็แห้งดอก เอา พัดลมตัวใหญ่ของปู่ยุนมาเป่าทางวือวือวือคราวเดียว
เอาเอาเอายกขึ้นแน่ เฮ้ยเฮ้ย ทุกอย่างไหม นั่นของยางเอายกขึ้นรถยกขึ้นไหม
<laughs>